ความดันต่ำมียากินไหมครับ ถามไปหลายคนแล้วเงียบทุกราย อันนี้ต้องมาตอบเพราะว่าเขามีเม้นตอบว่าถ้าเติมเน็ตแล้วให้มาตอบด้วยนะ จริงๆแล้วมีค่ะ มียาลด รักษาโรคความดันต่ำแต่ว่าไม่ได้ใช้กับทุกคนเนาะจะเลือกใช้เฉพาะบางคนที่เป็นเฉพาะโรคที่ชัดเจนว่าควรจะต้องใช้ ส่วนใหญ่ภาวะความดันต่ำเขาจะดูที่สาเหตุก่อนแล้วรักษาที่สาเหตุ เช่น ถ้าเราขาดน้ำจากการท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเติมสารน้ำเข้าไปให้เกลือแร่ ถ้าเราเสียเลือดอะไรเงี้ยก็ต้องเติมเลือดเนาะ หรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการติดเชื้อหรืออาการข้างเคียงของยา เช่นยากินยาความดันแล้วความดันตกก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะ ก็รักษาตามสาเหตุไป แต่ถ้าเกิดกรณีคนไข้ที่มีภาวะความดันต่ำที่ค่อนข้างชัดเจน ก็จะมียาอย่างเช่นฟลูโดคอร์ติโซน ตัวนี้จะไปเพิ่มโซเดียมแล้วก็น้ำทำให้ความดันขึ้น จะใช้กับคนที่มีความดันต่ำจากการเปลี่ยนท่าทางเร็วๆ แล้วก็หน้ามืด ตัวที่ 2 เช่นมิโดดรีน ก็จะหดหลอดเลือดแล้วก็เพิ่มความดัน แล้วก็ตัวที่ 3 ก็จะเป็นโดรซิโดปาอย่างนี้นะคะ เป็นยาสำหรับเรื่องรักษาพวกความดันต่ำในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องระบบประสาทเช่นโรคพาร์กินสัน เพราะฉะนั้น ยาพวกนี้จะถูกจ่ายที่โรงพยาบาลและจะไม่เห็นจ่ายบ่อย และกรณีที่ความดันต่ำจากภาวะช็อกอย่างเงี้ยค่ะ ที่ห้องฉุกเฉินหรือห้อง ICU เขาก็จะมีพวกแบบโดปามีน นอร์อีพิเนฟรินอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้องได้รับการประเมินจากแพทย์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปหาซื้อเองเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าของคุณนี่ความดันประมาณ 75-50 ต้องหาสาเหตุแล้วค่ะ ไปเจอคุณหมอหน่อยนะคะ เพื่อหาสาเหตุว่าทำไมมันถึงต่ำขนาดนั้น เพราะว่าอันตรายเหมือนกันค่ะ